สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง หลักการพูดในฐานะวิทยากร ผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อเราดำเนินชีวิตมาในระยะหนึ่ง เริ่มที่จะมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิ มีผลงาน มีประสบการณ์มากขึ้น ในหลาย ๆ ครั้ง ก็จะมีผู้คนนั้นถูกเชิญ ถูกทาบทาม ให้ทำหน้าที่ในการแบ่งปันเรื่องราวต่าง ๆ อย่างสร้างสรรค์ในฐานะของวิทยากร ดังนั้นครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้พูดหรืออาจารย์หน่องนั้นเป็นประสบการณ์ตรงนะครับด้วยวัย 56 ปีอยู่บนถนนสายงานขายขยายทาบทามบริหารจัดการเชิญชวนมากว่า 32 ปีเนี่ยจึงได้เจอเรื่องราวดังต่อไปนี้ จึงขออนุญาตนำมาแบ่งปันครับ หลักการพูดในฐานะวิทยากรนั้นสิ่งแรกที่พึงจะต้องมีคือ บุคคลท่านนี้ที่จะต้องเป็นวิทยากร ควรจะเป็นบุคคลที่ฟัง คิด อ่าน เขียนมามากพอครับ การที่เป็นวิทยากรจำเป็นต้องแบ่งปัน หรือทำหน้าที่ในการแบ่งปันเนี่ยเขาควรจะต้องเป็นนักฟังที่ดี การฟังจะทำให้มีทั้งข้อมูล มีทั้งมุมมอง มีทั้งแง่คิด การฟังทำให้เกิดสติ ทำให้เกิดความเฉียบแหลม การฟังคือเสน่ห์ทำให้ผู้คนต่างๆนั้นเนี่ยรู้สึกนิยมชมชอบเมื่อมีใครสักคนมาเป็นผู้ฟัง ทีนี้ในฐานะของการผู้ที่จะทำหน้าที่มาเป็นวิทยากรแบ่งปัน เขาจึงต้องฟังเรื่องราวต่างๆมามากทีเดียวครับ การฟังครั้งนั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์ เขาจะต้องทำหน้าที่ในการคิด คิดเพื่อให้ตกผลึก คิดเพื่อให้ขอหาข้อสรุป คิดเพื่อให้มีทางออก คิดเพื่อที่จะนำไปต่อยอดสำคัญที่สุดคือคิดในการที่จะนำไปสื่อสารครับ ต่อมาวิทยากรนั้นเขาจำเป็นต้องเป็นนักอ่าน ไม่ว่าจะเป็นอ่านจากหนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ อ่านผ่านโลกออนไลน์ การอ่านจะทำให้เขาเนี่ยยิ่งมีองค์ความรู้มหาศาลมากทีเดียว เมื่อนำมาประสานกับสิ่งที่เขาเคยฟังและคิดมาก่อนนั้น ต่อมาวิทยากรก็ควรจะเป็นผู้ที่ขีดเขียนได้ดีนะครับ การเขียนนั้นจะทำให้มีสมาธิในการจดจ่อต่อเรื่องราวต่างๆ ฉะนั้นครับขอย้ำว่าฟังคิดอ่านเขียนจะทำให้บุคคลที่ทำหน้าที่ในการเป็นวิทยากรนั้นทรงพลังและทรงภูมิมากๆครับ ต่อมาการพูดในฐานะวิทยากรต้องเป็นบุคคลที่ชอบสังเกต รักการค้นคว้า หมั่นเรียนรู้ คนที่ชอบสังเกตนั้นจะมีเรื่องราวสิ่งที่เป็นความรู้รอบตัวสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ที่มันทันสมัยการสังเกตเนี่ยจึงเป็นคนที่ได้เปรียบครับเพราะเขาจะมีถังข้อมูลที่เยอะมากๆสังเกตเห็นสิ่งที่ปรากฏสังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นสังเกตเรื่องราวต่างๆรอบตัวการทำแบบนี้จะทำให้เขานั้นได้รับได้รับและได้รับตลอดเวลา ต่อมารักการค้นคว้าก็เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเป็นเพียงเปลือกนอกอยากเข้าถึงแก่นต้องค้นคว้าลึกลงไปเพื่อให้ได้ข้อมูลมาและนำมาส่งมอบให้กับผู้คนในสังคม การหมั่นเรียนรู้ก็เช่นเดียวกันครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้เฉพาะด้านที่ตัวเองทำงานในวิชาชีพนั้นๆการที่เขาหมั่นเรียนรู้ในทุกๆเรื่องอย่างมีระยะเวลาและศิลปะในการเรียนรู้ในการเก็บเกี่ยวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค้นคว้าสิ่งที่ไม่เข้าใจสังเกตสิ่งที่เห็นตลอดเวลาเขาจะได้มาในทุกสิ่งที่ต้องการครับ ต่อมาข้อที่3แล้วเขาบอกว่า วิทยากรจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงามรักในการถ่ายทอดมีสำนวนมีสำเนียงที่ดีจิตใจงดงามเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับมีรอยยิ้มพิมพ์ใจจิตใจใสสะอาดนะครับชอบที่จะเป็นผู้ให้จิตใจเขางดงามเนี่ยพลังเขามหาศาลจากภายในมีความรักในการที่จะถ่ายทอดให้กับผู้คนเห็นใครก็อยากจะมีเรื่องราวดีๆมอบให้ในขณะเดียวกันผู้ที่มีสำนวนมีสำเนียงที่ดีเนี่ยจะก่อให้เกิดการจดจำได้อย่างรวดเร็วนะครับจะเป็นที่ประทับใจของผู้ฟังผู้ที่พบเห็นดังนั้นครับสิ่งเหล่านี้ฝึกได้ครับ ต่อมาข้อที่4ฮะวิทยากรจะต้องรู้เรื่องที่จะพูด ทราบถึงบุคคลที่เขามาฟังกันนะครับว่าเขาอยู่ในวัยไหนเพศอะไรนะครับการที่เรารู้ข่าวรู้ราวเป็นสิ่งสำคัญในเมื่อเราจะพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเป็นผู้ที่รู้จริงในสิ่งที่จะพูดรวมถึงมีข้อมูลด้วยครับว่าใครจะมารับฟังจะได้ทำให้เรานั้นได้เตรียมเรื่องราวสำเนียงสำนวนระดับของภาษาเนี่ยได้ถูกต้องแล้วก็ตรงกลุ่มครับ ต่อมาข้อที่5ก็คือวิทยากรจะต้องแต่งกายสะอาดครับสุภาพเหมาะสมให้เกียรติสถานที่วิทยากรที่ดีไม่ควรเอาเสื้อออกนอกกางเกงไม่ควรพับแขนเสื้อนะครับไม่ควรเอาแว่นไปเหน็บไว้บนศีรษะการทำแบบนั้นแลดูเป็นกันเองมากเกินไปนะครับถ้าเป็นวิทยากรมืออาชีพแล้วก็การแต่งกายหัวจดเท้าจะต้องสะอาดดูดีแล้วก็เหมาะสมกับกาลเทศะและที่สำคัญก็คือว่าตรงกับงานตรงกับสถานที่นั้นๆด้วยนะครับมีความสุภาพมีความเหมาะสมฮะไม่มากจนเกินไปแต่ก็ไม่ใช่น้อยจนเหือดหาย ต่อมาข้อที่6ครับวิทยากรควรมีสื่อที่โน้มน้าวสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เข้ารับฟังสร้างความสนใจตลอดเวลาก่อให้เกิดการเข้าใจในระหว่างนั้นและท้ายที่สุดของงานครับก็เกิดการตัดสินใจร่วมกันได้ฉะนั้นสื่อจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับต่อมาข้อที่7ครับ ควรสื่อสารสองทางอย่างมีศิลปะตลอดเวลานะครับการที่สื่อสารสองทางอย่างมีศิลปะเนี่ยมันจะสร้างบรรยากาศที่ดีมากๆเลยสำหรับกิจกรรมนั้นๆนะครับพูดฝ่ายเดียวพูดทางเดียวพูดคนเดียวเนี่ยอาจจะมีคนรับฟังแต่ก็อาจจะไม่ลึกซึ้งมากพอแต่ถ้าสื่อสารสองทางมีการถามตอบมีการเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีเนี่ยผู้ที่มาก็รู้สึกสุขใจที่ได้เข้าร่วมผู้ที่ไปผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่ในการเป็นวิทยากรเนี่ยก็เกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำครับต่อมานั่นก็คือข้อที่7นะครับข้อที่8นะฮะข้อที่8ข้อที่8ก็คือว่า เราจะต้องรักษาเวลาขึ้นลงตรงเวลาครับมีบุคลิกที่ดีมีมารยาท การเป็นวิทยากรนั้น มาสายบรรยายช้าจบไม่ลง ลงและเสียเวลามันไปกระทบผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากมายทีเดียวการรักษาเวลาคือมาก่อนนะครับก่อนเวลาเตรียมพร้อมนะครับมีการซักซ้อมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเมื่อเรารักษาเวลาครับขึ้นก็ตรงเวลาลงก็ตรงเวลาเนี่ยก็จะรับการชื่นชมครับแถมยังมีบุคลิกที่ดีมีมารยาทในการแสดงออกที่ยอดเยี่ยม ต่อมาคือเนื้อหาในการบรรยายเนี่ยทันสมัยครับมีคุณประโยชน์ครอบคลุมในทุกๆด้านไม่ล้าสมัยไม่นำเรื่องราวที่ตกยุคตกเทรนด์แล้วเนี่ยเอามาประกอบการบรรยายสิ่งเหล่านั้นถ้าจะนำมาเป็นเพียงแค่องค์ประกอบเฉยๆแต่ไม่ใช่เรื่องหลักครับแต่ถ้าเนื้อหาที่เราบรรยายนั้นทันสมัยนะครับตรงตามความต้องการถูกจริตของผู้รับฟังอันนี้ได้ประโยชน์มหาศาลแน่ครับในขณะเดียวกันก็ต้องมีพลังเสียงมีจังหวะในการพูดการมุ่งเน้นที่เฉพาะเจาะจงที่ดีพร้อมนะครับที่จะใช้ไหวพริบปฏิภาณแก้ไขปัญหาระหว่างบรรยายได้และแน่นอนครับก็ต้องมีจิตใจของการเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันตลอดเวลาเห็นไหมครับดังนั้นทุกๆท่านครับการที่เรานั้นสามารถดำเนินชีวิตมาในระดับหนึ่งแล้วกำลังจะก้าวขึ้นสู่การเป็นวิทยากรการที่เรามีหลักการพูดในฐานะเป็นวิทยากรแบบนี้จะช่วยให้เรานั้นทรงคุณค่าครับจะทำงานกี่ครั้งปรากฏกายกี่หนก็จะมีแต่ผู้คนชื่นชมและนิยมชมชอบครับ ขอผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ